สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาฟังเพลงต่อไปกันนะคะ วันนี้น้องนาอยู่บ้านจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ว่า เพลงนี้น้องนาจำไม่ได้ว่าชื่อเพลงอะไรนะคะว่าน้องนาฟังตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเลยนะคะ แต่ว่ายังจำเนื้อเพลงได้ใครรู้ช่วยบอกน้องนาทีนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะคะ มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภา ลมบอกพริ้วโปรยมา ใจผวา ลอยเลือน เรือทมเรือถวยเรือทึกเรือไทยไร เพื่อน ใจคิดอยากเป็นเดือน มีดาวล้อมเกลื่อนรอบกาย มองดูตัวเรา แสนจะว่างเปล่าเดียวดาย น่าอายควยเขินป่านนี้เขานอน ชิดเนื้อนวลชวนฉัน แต่เราส่วนเกิน หอมมอนเพลินแทนคุณ มนอันใดมาใจเราให้ ห่วงหา ใจก็รู้ดีว่า นี่แหละนะปมด้อย คนมีภรรยา เขาหรือจะมาได้ บ่อย เราก็เฝ้า แต่คอย ดวงใจละห้อยคอยหา อาดูลเดียวดายเขาคงจะนายไม่มา หรือว่า ทำมัน เมื่อยามนิทรา หอมภรรยาคุณเพลิน ปล่อยให้ส่วนเกิน หอมมอนเพลินแทนคุณ จบแล้วนะคะ เพลงอะไรเนาะ ลองฟังดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ